อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ผม จะทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ที่เรียกว่าเด็กหัดเล่นพระเนาะ เราจะมาดูกันนะครับว่าดวงเศรษฐีเนี่ย สภาพไหนควรจะราคาไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ แบบไหนที่เรียกว่าสวยนิยมที่สุดและแบบไหนคือ ไม่นิยมหรือนิยมน้อยที่สุดนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ โดยวันนี้ผมมีดวงทั้งหมดสามองค์นะ จะ มีเลี่ยมอยู่องค์หนึ่งนะครับ นี่คือองค์นี้เนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งส่องไปด้วยกันเนี่ยแหละครับว่า ดวงนี่แท้ๆนี่ดูยังไงด้วยนะครับเพื่อนทุกท่านได้ความรู้กันเนาะ ผมขออนุญาตก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีดวงสามองค์ นะครับสององค์นี้ อ่าผมได้ผมก็ได้มาหรือว่าปล่อยอยู่ราคาประมาณองค์ละสองหมื่นหน่อยๆนะครับ นี่ สวยนะครับ สวยทั้งคู่เลย นะครับ แล้วก็ อ่ะองค์นี้องค์รักองค์ไฮไลท์ผมเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะ เต็มชัดดีนะครับ คือผมจะบอกว่าไม่ได้สวยแบบไม่ได้สวยอะไรนะครับ แต่ว่าคือเป็นองค์ที่ผมต้องใช้คำว่าผมเก็บมาตั้งแต่แทบจะเริ่มเล่นพระเลยนะครับ ก็เหมือนเป็นองค์ประสบการณ์ด้วยนะครับ ก็เลยได้ ได้เก็บไว้เนาะองค์นี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า สวยไม่สวยที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะคุยกันว่าดวงราคาไม่ถึงหมื่นมีไหม ดวงไม่ถึงหมื่นมีไหมนะครับ ผมต้องบอกว่าดวงเศรษฐีนี่เป็นพระที่ผมใช้คำว่ายอดนิยมมากนะครับ ของสายปู่หมุน คุณเชื่อไหมครับว่าพระหลวงปู่เนี่ย บางคนเนี่ย เหลือแค่หน้าหลวงปู่นะครับ เหลือแค่หูหลวงปู่ หรือว่าเหลือแค่เศษนะครับ ดวงเศรษฐีเป็นรุ่นที่สามารถขายได้หมดเลยนะครับ เหลือเป็นแค่เศษพระแค่ไหนนะครับพันสองพันนี่คนตามซื้อกันนะครับนี่ฮะ โอ้ผมต้องบอกว่าเป็นพระที่ ยอดนิยมจริงๆนะของสายปู่หมุนนะครับ โดยจำนวนการสร้างนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยคือพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับ แล้วมีจำนวนการสร้างอยู่เพียง สองหมื่น องค์เท่านั้นนะครับ และจะมีเนื้อมีโซนที่แบบ โอ้โหต้องใช้คำว่ามากมายจริงๆนะครับ อยู่ที่คนชอบเลยนะครับ อ่ะ ก็ ดวงไม่ถึงหมื่นมีนะครับ แต่ก็อาจจะมีการแตกกระเทาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ต่อไปนะครับ ดวงหมื่นกว่าๆควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าดวงเศรษฐีเนี่ยพระราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย คุณต้องเริ่มดูจาก ขอบเกลียวก่อนเลยฮะ นี่ฮะพวกเกลียวแบบนี้นะ เกลียวเชือกพวกนี้อ่ะ อ่า เกลียวเชือกหรือการกระเทาะเนี่ย จะเริ่มมีกระเทาะอยู่ในพระระดับหมื่นกว่าบาทนะครับ จะไม่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เนาะ ถ้าพระหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็จะต้องมีรอยแตกรอยกระเทาะ นะครับ กระเทาะเป็นประมาณไหนอ่านี่นะครับ การกระเทาะก็จะมี อ่าอันนี้นี่ฮะคุณเห็นไหมฮะตรงแก้มนะ เขาจะเรียกว่ากระเทาะนะครับคือเหมือนกับว่าเนื้อที่ทำมาเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับ คือติดไม่เต็มนะฮะก็เลยเอ่อมีการแตกการหลุดการร่อนไปตามระยะเวลานะครับการเก็บก็มีส่วนนะ บางคนห้อยก็อาจจะการห้อยการเลี่ยมก็อาจทำให้พระกระเทาะได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ได้มาเดิมๆนะอยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับ โดยนะครับพระจะถึง สองหมื่น เนี่ยคุณสมบัติของดวงเศรษฐีจะถึง สองหมื่น ณวันนี้นะเป็นยังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับเกลียวนะครับ ต้องเต็มก่อนเลย เกลียวพระต้องเต็มนะครับเกลียวพระต้องเต็มนะครับ หน้าหลัง ต้องชัดเจนนะครับชัดเจนที่คือคุณเห็นแล้วคุณเห็นตัวอักษรเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือแบบนี้ฮะเนี่ยตัวอักษรตัวหนังสือแบบนี้ คือจะต้องเห็นอยู่ตลอดนะครับจะต้องไม่หลุดไม่หายไปจากไหนนะครับ จะต้องเห็นแล้วก็ อีกอย่างคือหน้าตาหลวงปู่เนี่ยต้องชัด ชัดในที่นี้คือคุณต้องมองเห็นว่าเออหน้าปากหูจมูก อะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ครบนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ หน้าตาเออเห็นยังเห็นแบบชัดเจนอะไรเงี้ยคือคุณต้องไม่มองเรื่องกระท้อแล้วนะครับณชั่วโมงนี้นะ ดวงนี่คือเป็นพระที่เคยขึ้นไปแรงถึงองค์ละสี่หมื่นห้าหมื่นนะพระแบบ พระฟอร์มแบบนี้เคยไปสามหมื่นแล้วนะ อ่ะ และต่อไปพระแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับทั้งคู่นี้ อ่ะแล้วองค์นี้ทำไมถึงเป็นพระ มูลค่าถึงสามหมื่นสี่หมื่นได้นะอ่ะ องค์นี้เคยมีคนมาต่อผมสี่หมื่นนะครับแต่ผมไม่ได้ขายนะ อ่านี่คนดู ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ขายไม่ใช่พระผมสวยอะไรวีดขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าหนึ่งเป็นพระที่ผมได้มาจากคนคนหนึ่งนะเขาเป็นคุณครูนะครับตอนผมเข้ามาสายปู่หมุนใหม่ๆเนี่ย เขาแบ่งของผมหลายอย่างเลยแล้วก็ ก่อนที่เราจะเลิก อ่าเขาเรียกว่าจะเลิก connection กันนะครับก็ กลายเป็นดวงองค์นี้แหละองค์สุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมก็อยากเก็บไว้ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ออกเลย คุณดูองค์นี้ก่อน นี่ฮะคุณดูหน้าตาหลวงปู่ครับ ปาก จมูก ตา หู โอ้โห ทุกอย่างชัดเจนนะ องค์นี้นี่เซียนมาต่อผม <laughs> สี่หมื่นนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับ เกลียวเชือกฮะ คือคุณต้องดูความคมนะ พระของดวงเศรษฐีนะ คุณต้องดูความคมก่อนเลย นี่คมชัดนะฮะ มีมีนิดนึงนะ ดูยันตรงนี้ ยันตรงนี้ ยันตรงนี้ แล้วก็ยันตรงนี้นะครับ พวกคราบหมากคราบอะไรเนี่ยก็แล้วแต่คนนะ บางคนชอบดวงเกลี้ยงๆนะครับ บางคนชอบดวงเดิมๆมีคราบหมาก อันนี้เป็นความชอบเลยนะครับ ผมเนี่ยกั้นใจเก็บเลยนะ องค์นี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะหาอีกไม่ได้แล้วนะครับ คือหมายถึงว่าเราซื้อแบบราคาที่มันถูกๆนะอะไรอย่างนี้นะฮะ ดวงเศรษฐีเนี่ยโอ้โหสายไหนเขาก็รู้นะว่าเป็นพระหลวงปู่ที่แบบมีราคาหมดเลยอยู่บนพันทิปไม่เคยซื้อหลุดเลยนะ <laughs> ดวงเศรษฐีเป็นรุ่นที่ผมไม่เคยซื้อหลุดเลย ผมกล้าพูดเลยนะ เนี่ยตัวหนังสือต้องชัดเจน หมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ เลขแปด อ่ะ ต่างๆ ตัวเส้นชัดเจนนะ นี่ แบบนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าก็สวยแล้ว <laughs> พอที่จะเป็นพระองค์ละสี่หมื่นที่มีคนต่อผมได้นะ อ่ะ ผมเนี่ยหาทองนะครับ พยายามจะหาทองมาเลี่ยม หาไม่ได้สักทีนะครับ ไม่มีโอกาสได้ซื้อทอง อยากซื้อทองดีๆใส่เนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ดวงเนี่ย มีถึงสภาพ ห้าหมื่น หกหมื่น เลยนะครับ ดวงที่นิยมเนี่ยจะเรียกกันว่าดวงแก่ตังอิวนะ อ่า ข้อมูลนี้ผมได้ยินมาจากหลายท่านนะครับ หลายท่านจะพูด อ่า ขออนุญาตละกันเนาะ เพราะว่ามีท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากพระอาจารย์นะครับ ที่เป็นคนสร้างเลยก็ได้พูดไว้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระดวงเศรษฐีนะครับ เป็นพระผงเนาะ ก็ อ่า เวลาเราจะปั๊มนะครับ ก็ต้องมีบล็อกสองด้านใช่ไหม อ่า ตอนแรกเขาก็เวลาปั๊มก็ต้องแกะขึ้นมาเนาะ ก็เลยทาน้ำมันนะครับ น้ำมันตังอิวไว้ที่ด้านหน้าของพระนะครับ พิมพ์ด้านหน้าจะอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็ด้านบนประกบใช่ไหมครับ พอทาน้ำมันตังอิวไปเนี่ยปึ๊บ จังหวะที่เรานะครับ เนี่ยความพระอยู่นี้เนาะ ทาน้ำมันไว้ พระกดกันปึ้ง แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะแก่น้ำมันนะครับ แก่น้ำมันตังอิ๋วเลยนะครับ จะเป็นผิวสีออกน้ำตาลนะครับ แบบนั้นจะแพงมากนะครับ แพงพอๆกับเนื้อหินอ่อนนะครับ เขาจะเรียกว่าเนื้อโซนหินอ่อนหรือเนื้อโซนตุ๊กแกเนาะ จะเป็นเนื้อแบบผิวแบบดำๆผุดๆเหมือนหนังตุ๊กแกครับ ผมก็ไม่มีวาสนาได้จับเขาทีเนาะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับที่มาทุกอย่างมีที่มานะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเออพระแบบเป็นสายที่เรารู้สึกว่าเออแบบทุกอย่างมีที่มานะครับ ก็เลยแบบมีมาตรฐานให้ได้เล่นกันอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ